ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันคุณทีวีนะครับวันนี้มาเที่ยวเซ็นทรัล เวสเกตนะครับงาน Eat Street Fest นะครับเนี่ยอ๋อเป็นงานอาหารล้วนๆเลยนะครับเนี่ย มีทั้งอาหาร ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ออกแนวสตรีทฟู้ดอะนะเนี่ยดูการตกแต่งนะครับมันจะมีอยู่สองฝั่งนะฝั่งนี้ก็จะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นอาหารแบบทั่วๆไปแต่เขาก็ร่วมเข้าโครงการ Eat Street Festival เหมือนกันนะ งานเริ่มตั้งแต่1ถึง15 กรกฎาคมเลยนะครับมามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่ นะครับเขาจัด ดีจัง สวยงามนะครับเนี่ย นี่ปะ นี่ การออกแบบโต๊ะนั่งเขานะ <laughs> น่ารักดีเท่ดี นี่นะครับ วันนี้ก็มีคนมาเดินเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยนะ น่าเขาออกแบบนะครับเนี่ยสุดแซ่บสุดซอยแซ่บเหรอ อ๋อเป็นซอยๆเนาะสตรีทฟู้ด เนี่ย มีทอดมันย่างด้วยนี่เขากำลังทำ ปลาจับหลัก รักเมืองนนท์โอ้โห นี่นะ
นี่ของอร่อยของเมืองนนท์นะครับ ใกล้ๆชื่อปลาจับหลักครับ
นี่เนาะ ปลาจับหลักนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นขนมกรอบๆเนาะ <laughs> อันนี้อะไรเอ่ย จุ๋ยกล้วยเหรอขนมโบราณหาทานยากนะครับนี่โอ้มาอยู่ที่เซ็นทรัลแล้วเนี่ย จุ๋ยกล้วยจุ้ยกล้วยเหรอปอเปี๊ยะสดนี่ดูเนื้อ อันนี้เป็นเครื่องนะเครื่องที่เขาผัดอยู่ สั่นดิกดิกดิกเลย <laughs> นี่นะครับนี่ ปอเปี๊ยะสดก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ งาน มีสองฝั่งนะอันนี้ก็จะเป็นพวก ซูชินะครับนี่ซูชิเอาไปดูใกล้ๆหน่อยจะได้รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง มีแซลมอนขายแยกต่างหากด้วยนะครับอันนี้มันเผาญี่ปุ่นนะ มันเผาญี่ปุ่นแล้วก็มี ร้านนาคืออะไร อ๋อ นี่นะ ตามนี้เลยตามนี้เลยมีน้ำพริกสดน้ำพริกหนุ่ม โอ้โห ของมาจากเชียงใหม่เลยมั้ง ก็เป็นขนมแบบว่า เป็นอาหารแบบออกแนวทั่วๆไปแต่ดูสะอาดสะอ้านเนาะ บางอย่างก็หากินยากนะ นี่นะครับมะกอก สับปะรดนะ มีทุเรียนนะครับทุเรียน เลือกภูได้ด้วยกี่ชิ้นก็ขาย <laughs> นะต่อไปนะมันเป็นถั่ว แมคคาเดเมียนี่ตามนี้เลยนะ มีไส้กรอกอีสาน แล้วก็อะไรเอ่ย น้ำจิ้มสุกี้ออร์แกนิกนะ นี่ นะครับนี่มีเต้าเจี้ยวด้วยเต้าเจี้ยวนะครับ มีซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งโอ้มีหลายสูตรนะครับมีซีอิ๊วขาวนะขอบคุณครับ นี่ต่อไปเรามาดู ขาหมูเยอรมันนะ นี่ดูราคาไซส์ M 350 บาท ไซส์ L 450 บาทนะซื้อเป็นขีดขีดกันนะ2ขีด200นะครับ นี่น้ำพริกกากหมูผัดนะ นี่นะโอ้โหทอดอยู่หลังร้าน <laughs> ต่อไปนะครับนี่ ขนม เค้กนมสดนะครับนี่ มีเค้กนมสดมีโดนัทนะครับนี่ มีพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับนี่งานนี้ อันนี้ก็ทางหูลู่ป่ะ โอ้สตรอเบอรี่ไดฟุกุ นี่นะครับ งานก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะแต่ว่าเขาคัดอาหารมาแบบว่า น่ากินทั้งนั้นเลยนะนี่อันนี้ ขนมจีบกุ้ง นะเนี่ย อ่ะเราไปดูฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็มีนะคือจริงๆมีทั้งสองฝั่งเลย โอบันยากินี่ โอ้ นี่เลย นี่นะเขาก็มีวาซาบิใส่กล่อง ไปกินด้วยนะ มีเป็นรสเนาะ มีเป็นไส้ คัสตาร์ด โอ้อันนี้ โอโคโนมิยากิโอ้โห <laughs> ชื่อเรียกยากพอสมควร โอ้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ น่ากินน่ากิน ไข่แบบเป็นยางมะตูมเนาะ <laughs> นี่อันนี้ก็ทอดมันปลาหมึกนะครับ มีเป็นทอดมันจอปูจอกุ้งหมูสะเต๊ะนะโอ้ น่ากินนะ มีหมูย่าง แม่บ้าจ่างสูตรโบราณนะครับ ลูกละ55 บาท2ลูก100นะ น่า ครับ นี่กุ้ยช่ายครับมันแก้วเผือก หน่อไม้ นี่ซื้อใส่กล่องกลับบ้านนี่ราคานี้เลยนะครับนี่กล่องละ60 บาทนะ ส่วนนี้ก็เป็นเขียวหวานไก่นะครับนี่ นี่เนาะ นี่นะครับ ธรรมดา60พิเศษ80นะไมโลรถโรงเรียนก็มานะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำส้ม น้ำส้มมีน้ำฝรั่ง มีน้ำแครอทน้ำเสาวรสอะโวคาโดนะครับเขียวๆเอ้ยใบบัวบกหญ้าหวานก็มา มีน้ำบีทรูทด้วยนะ นี่นะครับ น้ำข้าวโพดก็มีนะเมื่อกี้นี้นะอันนี้ก็เป็นเค้ก โมบัฟฟี่ โอ้ย น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เลยนะครับงานนี้ จัดที่เซ็นทรัลเวสเกตนะเดี๋ยวหมดไปฝั่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน เนี่ยดูดิไม่รู้โทรได้จริงเปล่า <laughs> นะอันนี้เขาจัดร้านแบบ เรายาวๆเลยนะเราจะไม่ตัด ที่ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าลิฟต์นะครับ นั่งกินกัน โอ้ สมานหมูทอด ตรงนี้จะอยู่บริเวณ หน้าร้านขายทองนะครับ แกงส้มปลานิล นี่เลยตามนี้โอ้นี่ปลานิลทอดนะ แล้วก็จะมี ของหวานนะนี่ขนม ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับนี่ทำสดๆอ๋ออันนี้ก็เป็นอาหารเป็นซูชิใส่กล่องนะ ตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามกับ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับ นี่มีทุเรียนมีผลไม้ภูแล สับปะรดภูแลนะตามฤดูกาล มีฝรั่งไส้แดง มะม่วงเบา นะครับ นี่นะโลโก้ของงานก็คือ Eat Street Festival นะครับ อันนี้ก็ ขนมจีนน้ำยานะโอ้โหแจงเยอะแยะเลย น่าซื้อแล้วก็มานั่งกินได้นะ มีลูกชิ้นเนื้อแท้นะครับนี่ ดูสิ แล้วใส่แก้วอย่างนี้ ตรงนี้เป็น ข้าวซอย ข้าวหมกไก่นะครับ นี่ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่นะ70 บาทเนื้อก็80 บาทนี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็พวก ผลไม้ บ่อเชื่อมผลไม้ คลุกบวยอะไรอย่างงี้เนาะนี่อันนี้ก็เป็น บะจางกับ อะไรนะ กระเพาะปลานะ นี่ลูกชิ้นเอ็นหมูหมูเอ็นเนื้อไส้กรอกนะครับนี่วงเวียนใหญ่นะ โอ้ชื่อดังๆทั้งนั้นเลยนะอันนี้น้ำสมุนไพรแก้วละ20 บาท นะครับ มี อะไรนะก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณด้วย ห่อละ20 บาทเองโอ้ นี่นะ แบบอิ่มพอดีพอคำนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าซุ้มมาตรฐานที่เขาขายกันอยู่แล้วนะ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงบริเวณหน้าลิฟต์แก้วนะครับ นี่นะวันนี้ที่เรามาถ่ายก็คือวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ช่วงเวลาเที่ยงเนี่ยก็จะมีคนมาเริ่มซื้อแล้วก็ไปกินกันแล้วนะ อันนี้ก็หม่าล่าชาบูโว้ เนี่ยเลือกเอามาแล้วก็ส่งให้น้องเขาเดี๋ยวเขาก็ไปทำเอา น้ำตาลสด มีลูกตาลนะลูกตาลในแก้ว นี่นะครับตามนี้เลยนะ โอ้พูดไม่หมดเพราะมันเยอะมาก ปลาสายฝนเกี๊ยวกุ้งโอ้เป็นยังไงเอ่ย นี่เป็นราคานะครับ
น้องแล้วเดี๋ยว
โอ้ ตามนี้ตามนี้
แยกนะแยกนะ
โอ้ มีไส้กรอกอีสานไก่ จะเป็นตามนี้นะครับ ลูกพอดีคำเลย นะ โอ้วันนี้คนมากินหาของกินเยอะนะ มีข้าวเหนียวอุ้ยนี่อะไร สูตรเกลือ โอ้สูตรตะไคร้ สูตรพริกไทยดำพริกแห้ง อ๋อเป็นไก่นะไก่ทอด เข้าท่าเข้าท่า ส่วนนี้ห่อหมกทะเลย่างนะครับนี่ ห่อหมกทะเลย่างใส่กล่องแบบนี้เลย นี่แล้วเราจะปิดท้ายกันด้วยภาพ นี้นะครับน่ากินจริงๆนะข้าวเหนียวหมูทอดนะครับน่า เป็นอย่างไรบ้างครับ สนุกสนานนะครับ <laughs> ยังไงก็มาเที่ยวดูนะ งานนี้มียาวๆนะครับที่เซ็นทรัลเวสเกตครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ไปแล้วครับสวัสดีครับ